วอลแคนในคลิปนี้เนี่ยต่อจาก EP แรกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูฝากไปดูกันด้วยนะครับ หนักหนักด่านนี้หนัก ผมอะหนักเลย ผมอะหนักเลย <laughs> อ๋อเขาขอน้ำพุน้ำพุ เขาเรียกด่านน้ำพุอ่ะด่านเนี้ยเฮ้ยผมก็ไม่รู้นะว่าวอลแคนเดี๋ยวนี้เขาไปถึงไหน อันนี้ผมพูดจริงนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้นะ ว่าเขาเล่นกันถึงไหนอะไรยังไงนะครับ แบบ เดี๋ยวนี้โนอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้เล่นแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ไม่รู้ ผมพูดจริงไม่รู้
All right, let's move out.
สวัสดีครับ เฮ้ย แล้วใครปล่อยพี่เดลต้าผมอยู่คนนี้ตรงนี้คนเดียวอ่ะ
Double kill.
เอ้ย <laughs> ใจร้ายว่ะ ถือเซเบอร์ไปดีกว่า แฟงเบดมันไม่อุ่นใจ
Mission fail.
ใจร้าย ใจร้าย
Okay, let's go.
เงินหงิดนิดไม่ดี เอ้า ด่านนี้มันเข้าได้หลายทางเหรอแป๊บนึงนะ เมื่อวานกูเล่นอยู่นี่หว่า โดนไหมเหมือนไม่โดนนะ ถือกลแล้วกัน เดี๋ยวคนเดียวครับ เพียงฟ้า งุงงิงอะ ไหวแหละแหมทำไมจะไม่ไหว
Bomb has been planted.
เล่นเหลือหกผมเพิ่งเห็น พลิกเกมได้ยังไงก็หล่อ เอ้าสู้ <laughs> ไม่ให้ชงอุตส่าห์ชง นี่คือไม่ให้ชงเหรอ ชงปุ๊บตุยปั๊บ
Okay, let's go.
มันเล่นไงวะด่านเนี้ยมันต้องเดินตรงไหนกันแน่วะ โอเคตอนนี้เขารู้แล้วว่าผมอยู่ข้างใน เขารู้แล้วเขารู้แล้ว เอาเข้าแล้วเหรอ
Helmet protection.
ไม่ตายเฮ้ยเซเบอร์ ซื้อตามตลาดนัดจริงๆปะเนี่ย เฮ้ยมันมีอะไรแต่มัน
All right, let's move out.
ไม่มีอะไรฟันคล่องเท่าเซเบอร์แล้วเนี่ย เซเบอร์ซื้อตามตลาดนัดไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ถอยเลยก็ได้นะเพื่อเล่นจีไฟ อย่าครับอย่าปล่อยพี่ KFC ผมไว้คนเดียวครับ ฝั่งตรงข้ามโหฝั่งตรงข้ามเรือร้ายเลย ร้อยเขาวางก็ได้นะพูดถึงอะ โอเค โอ้โหโดดมาให้หัวเลย เฮ้ยเน็ตดีแล้วนี่ เอาแล้วว่ะ สวย ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วขอให้หัวเดียวขอให้หัวเดียวพี่ขอร้อง ผมชงมาขนาดนี้แล้วชงใครก็ตายกู อาถรรพ์ชิเป่ง พี่เกมพี่ขอร้องละขอร้องละ เฮ้ยเขายังปิงอยู่เหรอยังปิงอยู่นะเหมือนใช่ปะ
Bomb has been planted.
เอ้ยไม่ปิงแล้วมั้งเนี่ยลื่นแล้วลื่นแล้วลื่นแล้ว ไอ้ด่านน้ำพุนี่ไปไม่เป็นเลยวะ ผมบอกแล้ว เน็ตพี่เขาหายปิงมันไหล เนี่ย
Bomb defused.
<laughs> เน็ตพี่เขาหายปิงเมื่อไหร่มันก็แบบนี้แหละครับทุกคน
Success.
ช่วยด้วย ช่วยน้องด้วย พี่ในแคนช่วยน้องตาด้วย พี่ในแคนช่วยน้องตาด้วยพี่ โอเคเหลือสอง อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นสองเลยเหรอ โอ้จบ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอเค อ้าวไม่เจ็บ นึกว่าโดนยิง รอให้เขาวางไหมล่ะ เนาะ
Double kill.
นึกว่าไปรอดเสร็จแล้ว
Okay, let's go. Headshot. Double kill.
เฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
Bomb has been planted.
เฮ้ยวางไวจังวะ โอ้เหลือสี่เลย โอเคยิงไม่โดนอีก เราดันเร็วแต่เขาก็มาวางไวเหมือนกันเมื่อกี้ เปลี่ยนปืนไหม ผมไม่รู้จะเล่นปืนอะไรแล้ววะ สวยครับ สวยครับ ซ้าย อุ้ย เสียดายแทน เฮ้ยปืนอะไรดิวะ นึกไม่ออกจริงๆนะเนี่ย
Mission fail.
อ่ะลองดู
All right, let's move it out.
สไนเพื่อชาติ เรียบร้อย เอ้ย3-3ไหวอยู่
Bomb has been planted.
คุณแทน เอา3-2แล้วครับ สู้โอ้โหแต่เลือดรวมกันแม่งคือไม่ถึง100อะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วคุณดู กลับไปเล่นทีเจ็ดเถอะตอนนี้
Bomb defused.
ผมบอกแล้ว เห็นป่ะ
Mission success.
ธรรมดาที่ไหน
Okay, let's go.
เนี่ยละของจริง ไปไหนดีวะไปไหนดีวะกูไปไหนดีวะเนี่ย คิดว่าหมดแล้ว อย่าไปหมดอะดี
Headshot.
โน่นเลยนู่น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  เห็นปะน่ะ
Bomb has been planted. Helmet protection. Triple kill.
เอ้ ตัวเราก็อึดยาก็ได้ปั๊ม
Bomb defused.
ไม่ชอบเลยอ่ะ สถานการณ์แบบนี้อ่ะแต่ดีนะเพียงฟ้างุ้งยิงผมยังอยู่
Mission success.
ในการที่ใจแป้ว
All right, let's move out.
อะไร งานงอกกูละ โอ้ ผมว่าช่องแคบตรงนี้อันตรายป่ะ ไม่ถนัดเลยอ่ะ แต่ก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ
Headshot.
เพราะเพื่อนเราอยู่กันเยอะมาก เพื่อนแตกไหนวะ เหลือ3คน รอเพื่อนก่อน มาแล้วข้างหน้า
Double kill.
โอ้ยโอ้โห
Red team win.
แม่นเหือดแจ๊ด <laughs> เรานี่ยิงโดนตัวเต็มๆเลยฮะ <laughs> กูอยากเล่นปืนอื่นบ้างว่ะทำไงดีวะนึกอะไรไม่ออกเลย เอาละครับรอบที่แล้วก็อะไรนะ6-7รอบนี้6-5โอ้โห เอ้ย เท่าไหร่วะรอบที่แล้วเขาต่อให้เรารอบตัวหนึ่งอ่ะ มาครับลุยกันต่อผมนึกว่าจบไปแล้วรอบหนึ่งนึกว่าสลับเสร็จแล้วรอบนี้ก็ เขาก็ต่อให้เหมือนเดิมนะครับก็คือ5-6นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะยิงได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้จะเล่นปืนอะไรนะครับนึกอะไรก็เล่นไปอย่างนั้นอ่ะ ไอ้มุมนี้ไม่ดีนะ ไวมาก
Helmet protection. Double kill. Triple kill.
เฮ้ย อีกตัวเดียว เห็นป่ะ เอาอีกแล้วเกิน ปืนปลอมเอาอีกแล้วปืนแม่งซื้อตามตลาดนัดอีกแล้ว เบื่อว่ะปืนซื้อตามตลาดนัดไม่ชอบเลย อันนี้ไม่โดนแล้วนะ <laughs> อันนี้ผมยิงไม่โดนแล้ว กีแทนเลย อุ้ยสวย สวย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  โบลาก็น่าเล่นนะ ทำไมไม่เล่นโบลาวะ M200แล้วกัน จริงคมกิฟ คมมาก ก็เพราะว่าฝั่งเขาในคมมากนี่แหละครับ มันถึงไงแบบว่า จะเดินจะทำอะไรนี่คือแบบน่ากลัวไปหมด ผมว่าเขารอวางด้วยซ้ำนะครับ ถ้าล่าก็ดีไปอย่างนึงก็คือ โอ้ ช็อตเมื่อกี้นี่ถ้าสับออกนะถ้ายิงออกนะ <laughs> โอ้เป็นผมร้อนผมร้อนเลยอะร้อนเลยอะ ทิ้งเลยสไนอะเลิกเลยอะ
Headshot.
เฮ้ยช็อตอยู่นู้นแต่ตรงนี้หลุดแล้วนะ แต่ตรงหลังอะอ๋อเขาปล่อยหลังกันเหรอ ได้ปล่อยเลยงั้นอะ ปล่อยเลยงั้นอะ น่าเล่นไปเล่นสับเร็วเนาะ น่าเล่นตัว102อะไรเงี้ย สวยครับเหลือคนเดียวละโอเค โอ้โหเขาไม่เล่น
Bomb has been planted.
มึงก็ยังเอามามึงก็ยังเอามา
Helmet protection.
เป็นอะไรจิกไม่โดดกู
Mission success.
เป็นอะไร
All right, let's move out.
ดันเร็วจังวะด่านนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอวะผมไม่รู้ โอ้ยโอ้ย แตก เฮ้ย3-2ไม่ถือว่าลุมครับสู้ๆครับพี่ๆครับอ้าว <laughs> เอาไงดีอ่ะ จะหาทางไหนชนะเขาได้บ้าง
Mission fail. Okay, let's go.
ข้าบ่แม่นด่านนี้เลยอ่ะเออข้าบ่ชอบด่านนี้เลยอ่ะ อยากรู้ว่าจุดที่ฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินมาปะทะเนี่ยมันปะทะประมาณไหนมัน ไปยัง อุ้ยรออะไรอะพี่ บีดิ
Bomb has been planted.
อุ้ย ใครเห็นกูว่าก็ไม่รอด
Double kill.
โอ้ย ใจจะวาย สวยครับ <laughs> ขอให้มันสวยอย่างนี้ทุกตาได้ไหมครับมันสวยอยู่ตาเดียวเลยอ่ะ เขาเห็นผมแล้วล่ะเมื่อกี้เชื่อผมปะ เขาเห็นเว้ย เห็นไหมเห็นไหม ไม่หรือเขาไม่เห็นวะ เห็นยังไงก็เห็นอะไรอ่ะ
Protection.
อุ้ย M200 แม่งปืนของเล่น ต้องทำเกมให้เพื่อนละ งานงอก สวยครับ อีกคนนึงอยู่ไหนอะ วางไม่ได้เหรอ ต้องวางได้ แล้วล่ะ
Bomb has been planted.
ต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้สิตาลีเนี่ยชอบโอ้โหกูไปกด spacebar ไม่ได้ดู replay เขาเลย นะครับ
Mission success. Okay, let's go.
โอนิบูชาเอ้ย โอโมชิมะโอนิบูชาใช่เลย โอโมชิมะ ปกติเขาไม่เล่นตรงนี้นี่หว่า โอเคครับเรือสองก็เข้าได้แล้วนี่ ไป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  วางไม่ได้หรอ
Double kill. Bomb has been planted.
จะทิ้งผมนะโอ้โหชิบหายแล้วทิ้งกูแล้วประเด็น
Chain stopper.
<laughs> ผมนึกว่าขอรู้นะ
Okay, let's go.
นี่หัวส้มคนเนี้ยจริงๆต้องมาตรงเนี้ยแล้วถูกแล้ว นั่นไงแล้วก็ไปเล่นกลาง แล้วความชิบหายก็ไปอยู่ที่กู คือกูยิงเขาไม่โดน มันน่ามีม้าบอกเพื่อนเนาะ เพื่อนตรงนี้เพื่อนเออน่ามีบอกเนาะ ทำไมวะ
Headshot. Protection.
สับไม่ออก กูสับไม่ออกกูสับเบาปืนพกเอามาทำไมปะเนี่ยตาเนี้ยเอามีพูดมาเล่นดิ
Mission fail. All right, let's move out.
เอากด ขับไม่ทันดิ อ๋อเขาโถมนี่แน่เลยคนดู ไม่ดูทีมเลยผม ไปไหมไหนๆก็ไหนๆละ อ้าว ดันไม่ได้ ดันไม่ได้ผมก็กลับ
Double kill. Triple kill. Headshot.
เฮ้ย
Red team win.
<laughs> เวอร์เวอร์ อย่าชงอย่าชงขอร้องอย่าชงเขาอ่อนให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้ เหลือสี่บายบายโอเคเขาก็ไปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ทางแคร์ไวรัสแล้วก็ขอบคุณแคร์ฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับขำๆดีนะครับแล้วไว้ต่อกันใหม่ใน EP หน้านะครับขอบคุณครับ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm